ไม่เลี้ยวเลย
เออ
นิ่งเลย
ใช่
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวเอารถมาทำอีกแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปที่ผ่านมาอาจจะจำกันได้ว่าผมบอกว่ามันยังจะมีเรื่องของช่วงล่างที่ผมจะต้องมาเหมือนว่า ดูแลแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนิดนึงคือ ปัญหามันมีอย่างนี้ครับปัญหามันมีอยู่ที่ว่ารถผมโหลดใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าโหลดจนเหมือนกับว่าปีกนกเนี่ย องศามันน่าจะผิดเพี้ยนมันแอนแอนหน่อยเงี้ยมันไม่ตั้งตรง ก็เลยคิดว่าจะมาให้ร้านไทเวิร์กนะครับผม เป็นคนดูแลแล้วก็ setting ให้ใหม่นะครับแล้วก็ อาจจะให้ตั้งศูนย์ไปด้วยเลยทีเดียวเพราะว่ารถผมไปยกคลัตช์มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่แน่ใจว่าต้องตั้งศูนย์ใหม่หรืออะไรยังไงหรือเปล่านะก็ไหนๆก็มาแล้วก็ให้ ดูเรื่องช่วงล่างแล้วก็ตั้งศูนย์ไปเลยทีเดียวดีกว่านะไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันครับ พอจะบอกว่าเข้าไปที่ไทเวิร์กนะ หนึ่งในผู้บริหารของทางไทเวิร์กนะบอกว่าช่วยเข้ามารับที่บ้านหน่อย แม่ผมนี่ลูกค้า VIP จริงๆเลยเข้าไปรับผู้บริหารของร้านไทเวิร์กเพื่อไปที่ร้านเขาเอง <laughs> ก็รู้อยู่นะว่าเขาเป็นใครกันนะครับ แหมสุดยอดเลยเพื่อนผมคนนี้ ไปรับเขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปที่ร้านกัน ดู
อะไรวะ
<laughs> ฮะถึงแล้วไทเวิร์ก ช่องไหนดีครับลูกพี่
ตรงซ้ายสุดได้เลยครับ
ในสุดขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยวหาที่ขึ้น
อ๋อโอเค จอดก่อนถึงแล้ว เอ้าเจ้าของร้านทิ้งเลย <laughs> ก็ถึงร้านไทเวิร์กแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอ ช่างเขามารับรถแล้วเดี๋ยว ก็น่าจะเริ่ม ลงมือลุยกันเลย โอเคเดี๋ยวรอเขาขยับข้างในคันออกมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เนี่ย
มันดังแก๊กแก๊กแก๊กเวลาแบบขึ้นเนินเลี้ยวอะไรเงี้ย
ครับเวลาขึ้นมันก็ดังอยู่แล้วเพราะมันหลวม คลายดู มันมีประแจจับข้างหลังอยู่เบอร์อะไร นี่ก็น่าจะเบอร์15ฝั่งนู้นมันไม่โยก ไม่ขยับ
ฝั่งนี้โยกเยอะ
ไม่หัวลูกหมากพังก็น็อตหลวม อย่าง
สบายละลูกหมาก <laughs> เกี๊ยวหวาน ตอนนี้นะเกิดปัญหาตรงที่ว่า <laughs> น็อตมันหวานนะครับคลายไม่ออกอยู่ ก็ช่างกำลังหาทางเอาออกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาออกกันได้หรือเปล่าลุ้นดูลุ้นดู
ปกติมันต้องฝืนๆเลยนี่หลวม
โหฉีกเลยนี่ <laughs> ขาดด้วย โอเคสรุปก็คือกันโคลงเอาออกมาได้แล้วแล้วก็มันน่าจะหลวมก็เดี๋ยว คิดว่าน่าจะเปลี่ยนไปเลยทีเดียวเป็นคู่เลยดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวก็รอเขา ไปหามาเปลี่ยนให้ก่อน อันนี้ก็เป็นสภาพ กันโคลงนะของเดิม ก็มันก็คงถึงอายุของมันแล้วล่ะดูดิ ยางก็ฉีกหลวมขอกแขกขอกแขกเลยอันนึงส่วนอีกอันนึงก็ ยังดีอยู่แต่ดูยางดิ สภาพยางก็ไม่ค่อยดีละนะ เดี๋ยวเบิก อันใหม่มาเป็นของตอง5นะครับ คู่ละ 1,000 บาทหรือข้างละ500 บาทนะก็เดี๋ยว เบิกมาใส่ไปได้ กันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนใส่กันอีกทีหนึ่ง มาแล้วนะ กันโคลง ของตอง5อันใหม่ โอเค ข้างในก็จะมีน็อตมีแหวนอะไรมาให้ครบๆเลยนะครับ ก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็น่าจะ หายละปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถผมเองนะที่ว่าเวลาเลี้ยวแล้วมันอาจจะแบบ มีเสียงกึกกักกึกกักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องมุมล้อหรืออะไรไงเดี๋ยวเราลองตั้งศูนย์กันดูก่อนว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอคันนู้นเสร็จก่อนแล้วก็ต้องรอคันนู้นอีกคันขาวตรงนู้นอีกคันนึงก่อน แล้วค่อยถึงเป็นตารถผมนะ ไม่เป็นไร รอได้รอได้จัดไปลูกพี่ ได้คิว ตั้งศูนย์ละเดี๋ยวน้องเขาเลื่อนเข้าไปก่อนนะครับ ตั้งศูนย์ที่นี่นะถ้าใครใส่ล้อแพงๆมานะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า เวลาเขาจับเนี่ยเขาไม่ได้จับที่ล้อเหมือนพวกเครื่องตั้งศูนย์สมัยก่อนใช่ไหมครับเขาจะจับที่ตั้งแต่ตัวยางเลยนะ เรื่องล้อเป็นรอยหรืออะไรอย่างนี้ก็หายห่วงไม่มีรอยแน่ๆนะครับ อ๋อเหรอ
เวลาขับบ้านเราถนนเป็น
มันต้องเอียงหน่อยๆใช่ไหม
เต่า มันต้องขวานิดนึงมันต้องให้ camber ช่วยไปทางขวานิดนึง
อืมอืม
เพราะว่าเผื่อถนนด้วยถ้าพี่ตั้งสมมติตั้งล้อตรงนะ
อืม ตรงเลย
ไปเลยออกซ้ายกองเลย
อ๋ออย่างก็ออก
ใช่ยังไงก็ออก
อืม
สามารถทำได้นะแต่รถพี่จะวิ่งอย่างนี้เลยมันก็จะไหลออกตามถนนเลย
อ๋อ มันต้องคอยแบบขืนพวงมาลัย
ใช่ต้องพี่ต้องคอยขืนพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลา
อย่างตอนเนี้ย
จะกลายเป็นรถขับไม่มัน
โหลดเยอะอย่างเงี้ยอย่างพวกเพลาหรืออะไรเงี้ยมันแอนมากไปมัน
มีถามว่ามีผลไหมมันก็มีนิดนึงยิ่งพวก
หรือมันปกติ มีใช่ไหม
Civic FB นะพี่
อืม
เพลามันแอนปุ๊บมันลงมาชน body เลย
อืม
body อะกระแทกปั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 กเลยนี่คือข้อเสียเลยอะ
อืม
เป็นไงวะ ทำไมมัน
เดินเบาต่ำต่ำ ดีจัง
ดีเหรอ
อ้าวมันก็ประหยัดดีอะไม่แบบบึ้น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 
เอาที่ลองดูแล้วเป็นไง
ศูนย์ตรงอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาลองเรื่อง feeling พวงมาลัย ว่ามัน เข้ามือไหม ส่วนใหญ่เครื่องตัวนี้มันตั้งออกมาแล้วมัน90 ถึง 95 100อยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย
ไม่เลี้ยวเลย
เออ
นิ่งเลย
ใช่ ตอนนี้พวงมาลัยไม่ไหวอะ โอเคนะ นี่เทอร์โบตุ๊ดเตี๋ยวอะครับเนี่ย
TF 035เลยนะ
เย้ แรงจุงเบย
แรงจริงเลย
ขับสนุกดีนะครับ ผ่านแล้วแหละว่าได้อยู่
เนาะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงแล้วก็ ตั้งศูนย์ล้อนะครับที่ร้านไทเวิร์กนะนี่ เพื่อนๆถ้าเกิดมีปัญหาอะไรยังไงเรื่องเกี่ยวกับช่วงล่างอยากเปลี่ยนล้อแม็กอยากเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนฟิล์มมาที่ร้านไทเวิร์กช็อปได้นะครับอยู่ติดกับตลาดนี่ The Rich Plaza นะครับ หรือว่าซอยเอกชัย 102/2 นะอยู่บนถนนบางบอนนะครับ ยังไงก็ลองดูกันได้นะ ร้านนี้บอกเลยว่าเนียนกริป อย่างที่คุณเชนเขาบอกไปในคลิปนะครับว่าเครื่องตั้งศูนย์เขาเนี่ยตั้งได้ค่อนข้างจะชัวร์เลยนะ ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองขับดูแล้วเดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงครับ โอเคก็เท่าที่ลองดูนะก็ไม่ต่างจากที่เมื่อกี้ลองนั่งรถแล้วก็ที่คุณเชนเขาลองขับดูนะครับ พวงมาลัยศูนย์ตรงดีเลี้ยวแล้วไม่มีเสียงนะครับลองเลี้ยวแล้วก็เหมือนกับขึ้นเนินอะไรเงี้ยปกติมันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ก็ไม่มีละ เท่าที่วิ่งดูก็อ่ะโอเคเรียบร้อยไม่น่ามีอะไรละก็ยังไงก็ฝากร้านไทเวิร์กหน่อยแล้วกันนะเหมือนนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ